Xiaomi Pad นะคะซีรีส์แท็บเล็ตที่อยู่คู่กันกับชาว Xiaomi เนี่ยมาอย่างยาวนานมากๆนะรอบนี้เดินทางมาถึงรุ่นที่ 7 แล้วค่ะ ออกมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือ Xiaomi Pad 7 แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นในมือแจนนี้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาลองทุกคนรู้เลยว่าทุกแง่มุมเลยนะ ดีไหมเหมาะกับใคร แล้วก็ทำอะไรได้บ้างค่ะ ว่าด้วยเรื่องของแท็บเล็ตนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยการใช้งานนะมักจะวนเวียนกันอยู่ในด้านของการทำงานเสพคอนเทนต์และเป็นอุปกรณ์เครื่องที่2นะคะต่อจากสมาร์ทโฟนของเราค่ะ เพราะฉะนั้นนะเรามาดูกันทีละจุดเลยดีกว่าว่าในแต่ละด้านเนี่ยมีความสามารถแค่ไหนกันค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ เรียกว่ามาพร้อมกับหน้าจอที่เหมาะกับสายทำงานมากเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาได้ให้หน้าจอ IPS LCD ขนาด 11.2 นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นขนาดที่เท่ากัน ความละเอียดเนี่ย 3.2K ค่ะ 144 เฮิรตซ์ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 800 นิตค่ะ แถมเป็นหน้าจอนะอัตราส่วน 3:2 อีกด้วยค่ะ ถามว่าอัตราส่วน 3:2 ดียังไงใช่ไหมคะ คือการเป็นจอที่สูงเนี่ยเวลาเราใช้งานแบบแนวนอนใช่ไหมคะ การที่ตัวเครื่องมีจอที่มันสูงขึ้นมา จะช่วยให้เรานะคะมีพื้นที่ของจอได้มากขึ้นนั่นเอง ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อย่างเวลาเราทำงานเอกสารใช่ไหมคะ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะขึ้นมาบนหน้าจอได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะมันเป็นเหตุผลเดียวกันนะกับที่โน้ตบุ๊กหลายๆรุ่นเนี่ยเริ่มที่จะให้หน้าจออัตราส่วน 3:2 มามากขึ้นด้วยค่ะ ด้านของการเสพคอนเทนต์นะคะ ตัวหน้าจอถือว่าให้สีสันที่สวยงามคมชัดมากๆ ตามความละเอียดของคอนเทนต์เลยค่ะ รวมถึงแสดงผล HDR ได้ดีเลย เมื่อมองว่านี่คือจอ IPS แต่ด้วยอัตราส่วน 3:2 ก็จะเห็นขอบบนล่างที่อยู่ในบางการเปิดของคลิปวิดีโอ YouTube บางตัวใช่ไหมหรือการสตรีมมิ่งทั่วไปก็จะเห็นขอบบ้าง ดีไซน์ของภาพรวม Xiaomi นะคะ Pad 7 นะถือว่าออกมาในดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบหรูเลย เขาเอาดีไซน์ language รูปแบบค่อนข้างคล้ายคลึงกับสมาร์ทโฟน Xiaomi Number Series เอามาประกอบกัน โดยมีการออกแบบเนี่ยให้เน้นการใช้งานในแนวนอน คือการวางกล้องวางตัวหนังสือต่างๆ ไปจนถึงนะคะการวางปุ่ม ส่วนลำโพงนะคะ ก็ให้มาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะคะ ถามว่า 2 รุ่นนี้นะคะมีอะไรแตกต่างกันบ้างหรือเปล่า มีเล็กน้อยค่ะ ตัว Xiaomi Pad 7 ตัวนี้นะคะ ตัวน้องนะ มันจะมีแค่สแกนใบหน้าเพื่อเข้าถึงเครื่อง แต่ว่าตัว Pro ตัวนี้นะคะเขาเพิ่มเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือเข้ามาด้วย ตรงปุ่มเปิดปิดทำให้เราสามารถปลดล็อกเข้าเครื่องได้อย่างรวดเร็วเลยล่ะค่ะ และการเป็นแท็บเล็ตนะก็ต้องมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมที่สามารถใช้ทำงานร่วมกันได้ อย่างตัวนี้นะคะนี่ Focus Pen นะคะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ ใช้ร่วมกันเพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานของเราเนี่ยดีที่สุดนั่นเอง บางทีนะคะเราอาจจะไม่ถนัดในการจิ้มจอแบบพิมพ์พิมพ์พิมพ์เอาใช่ไหมพอเรามีคีย์บอร์ดตัวนี้มันก็ค่อนข้างคุ้นเคยเวลาเราใช้คอมพิวเตอร์ไงทำให้เราสามารถพิมพ์งานเอกสารต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างถนัดขึ้นเลยล่ะค่ะ พอมีอุปกรณ์เสริมเข้ามา คู่กันเนี่ยมันก็เข้าเซตกันพอดีเลยนะ คือถ้าใครชอบพกแท็บเล็ตเครื่องเดียวไว้ไปทำงานข้างนอก ไม่ต้องมีแบบคอมให้หนักกระเป๋า ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ พอเป็นแท็บเล็ตสำหรับสายทำงานนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะต้องถามถึงตลอดเวลา คือมันสามารถแบ่งจอได้หรือเปล่า แบ่งจอแล้วออกมาเป็นแบบไหนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ตอนนี้นะคะจันก็ลองแบ่งดูแล้วว่า ตรงนี้คือโน้ตที่แจนต้องการจดบันทึก ตรงนี้คือวิดีโอที่แจนอยากดู ดังนั้นตัวนี้สามารถแบ่งหน้าจอได้ แถมมี Pop up Window เพิ่มขึ้นเป็นหน้าจอที่ 3 เป็นแอปพลิเคชันที่ 3 ได้ด้วยค่ะ ยุคนี้นะคะ อะไรอะไรก็ต้อง AI AI เนี่ยสามารถช่วยเราทำงานได้ 2 เครื่องนี้ค่ะ เขาใส่ซอฟต์แวร์ Xiaomi Hyper AI มาให้เราด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นซอฟต์แวร์ใน skin Hyper OS ของตัวเองนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้ใช้งานได้เลยนะคะ มีพื้นฐานอยู่บน Android 15 มาตั้งแต่แกะกล่องแรกแล้วล่ะค่ะ ฟีเจอร์ Hyper AI ที่เขาแบบเพิ่มเข้ามาในตัว Xiaomi Pad 7 กับ Pad 7 Pro นะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับสมาร์ทโฟนของ Xiaomi Number Series อยู่หลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นอันแรกค่ะ AI Editor ใน Gallery ใช่ไหมก็คือแอปรูปต่าง ๆ เขาก็มี AI Expand AI Eraser Pro AI Sky ที่เปลี่ยนสีท้องฟ้าให้ด้วยนะ มาเป็นท้องฟ้าที่แบบสดใสยิ่งตอนนี้ใช่ไหมคะมลพิษ PM 2.5 มันแบบทำท้องฟ้าเป็นสีเทา ๆ เลย เราสามารถเปลี่ยนท้องฟ้าสีเทาเป็นท้องฟ้าสีสันสดใสฟ้าๆได้เลยนะคะ ส่วนในแอป Mi Note นะคะเขาก็มี AI ที่ช่วย gen คำลงไปในโน้ตได้เลย อัตโนมัติด้วยแบบฟีเจอร์การเขียน AI นะคะ หรือว่าพวก AI Writing ต่างๆ คือว่าง่ายๆ AI Writing เนี่ยมันเป็นตัวช่วยสำหรับคนทำงาน เวลาเราเขียนอะไรเนี่ยที่เราอาจจะเขียนได้เรียบเรียงไม่ค่อยดีนัก หรือคิดไม่ออกในการขยายคำตัวเนี้ยมันก็จะสามารถมาช่วยได้ค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่านะคะ ถ้าสมมติเราทำงานใน Mi Note ใช่ไหมคะ ที่มี AI มันจะสามารถช่วยเราทำอะไรได้บ้าง มาดูไปพร้อม ๆ กันเลย มาดูกันนะคะ กดเข้ามานะคะ จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะ กดเข้ามาตรงนี้ ทีนี้มันก็จะขึ้นว่าสร้างรายงานตรวจสอบการเดินทาง เขียนคำปราศรัยในการประชุมประจำปี สร้างแผนการออกกำลังกายอ่ะสมมติว่าเดี๋ยวเราจะมีการประชุมและจะต้องการให้เขาช่วยแบบเขียนสคริปต์ให้หน่อยนะร่างมานิดนึงเพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องคิดเยอะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไป ทีนี้นะคะ AI ก็จะช่วยเราคิดทั้งหมดเลยว่ามันควรเขียนแบบไหนลำดับแบบไหน แล้วก็มีให้เราตรงนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งคุณเนี่ยก็จะสามารถใช้ตรงนี้แล้วปรับให้กับของคุณเองก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ชอบอยากเขียนเอง แล้วให้มันช่วยปรับได้ไหม เขาก็มีฟีเจอร์ที่เรียกว่า AI Writing ค่ะ คุณสามารถเริ่มงานเองด้วยก็ได้ แล้วก็ใช้ AI เนี่ยมาช่วยปรับโทน บางทีเราอาจจะเขียนเรียบเรียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็สามารถปรับคำพูดออกมาให้ดูแบบ professional มากขึ้นนะคะ ก็โดยการกดเข้าไปตรงนี้อ่ะสมมติอันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะ กดเข้าไป แล้วก็กดสัญลักษณ์ตัวเดิมนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีปรับได้ว่าให้มืออาชีพ ให้ดูเรียบง่ายหน่อย ให้เป็นกันเอง ก็เลือกโทนได้เลยว่าต้องการให้สิ่งที่คุณเขียนเนี่ยออกมาเป็นแบบไหน หรือถ้าเราเขียนภาษาอังกฤษ เราอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแม่น grammar สักเท่าไหร่นะคะ เราก็สามารถให้ AI writing เนี่ยช่วยตรวจทานคำสะกดของเราก็ได้นะคะ หรือว่าเราเขียนได้แบบน้อยมากๆ แต่ต้องการแบบเขาบอกว่ามันต้องเขียนยาวๆอ่ะเราก็สามารถให้มันแบบสร้างส่วนขยายหรือว่าช่วยเติมแต่งให้สมบูรณ์ได้เหมือนกันนะคะ เรื่องหนึ่งนะคะที่แจนอยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้คือวันที่แจนรีวิวอยู่เนี่ยอาจจะบอกว่าซอฟต์แวร์ของมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100%เพราะว่า คุณอาจจะต้องละเอียดกับมันนิดนึง บางทีคุณกดเป็นภาษาไทยอะแต่ว่ามัน prompt ออกมา มันอาจจะเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเนี่ยพอแจนกดขึ้นมาใช่ไหมคะ ให้มันสร้าง สมมติแจนบอกว่าสร้างแผนการเดินทางไปเที่ยวกรุงเทพ บอกมันด้วยว่าเป็นภาษาไทยพอแจนพิมพ์ไปปุ๊บ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะสามารถ gen แผนการเดินทางทั้งหมดนะที่จะไปกรุงเทพให้เราได้หมดเลยเป็นภาษาไทยหมดเลยเห็นไหมคะ ถ้าสมมุติคุณต้องการเขียนอะไรก็แล้วแต่สมมุติว่าสร้างอีเมล ลา โรงเรียน ภาษาไทย กดเข้าไปนี่เห็นไหมคะเรียนคุณครูข้าพเจ้าชื่อผู้ปกครองก็คือให้เราเติมเข้าไปใช่ไหมคะผู้ปกครองของชื่อนักเรียนเติมเข้าไปชั้นตรงไหนนะข้าพเจ้าขอแจ้งให้ทราบว่าข้าพเจ้ามีธุรกิจด่วนที่ต้องการจัดการในวันที่เท่าไหร่นะคะขออนุญาตลาเขียนชื่อนักเรียนเข้าไปขอบคุณสำหรับความเข้าใจด้วยความเคารพลงชื่อทั้งหมดค่ะเราก็จะสามารถเริ่มเขียนทุกอย่างได้ง่ายขึ้นโดยที่นี่ AI เป็นคนช่วยคิดให้เราแล้วค่ะทีนี้นะคะสมมุติว่าเราไปเซฟบทความหรือว่ามีอะไรยาวๆส่งมาหาเราเยอะแยะมากมายแล้วก็มาใส่ตรงนี้ก็ได้แล้วทีนี้นะก็เลือกทั้งหมดตรงนี้ค่ะแล้วก็บอกให้เขาสรุปให้ก็จิ้มตรงนี้ AI ที่แจนบอกไอคอนตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นนะคะให้เขาสรุปทั้งหมดว่าที่เราเขียนไปเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องรู้บ้างก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยดังนั้นถ้าเจอข้อความอะไรอยากให้เขาสรุปนะคะไม่ว่าในแอปพลิเคชันไหนก็สามารถให้ AI ช่วยเราได้เลยค่ะก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับการที่เราต้องทำงานและมีอะไรเยอะแยะที่ต้องคิดมากมายตัวนี้ค่ะก็เป็นผู้ช่วยที่ดีเลยค่ะ อีกอันนึงนะคะที่ชอบมากๆเลยเขาเรียกว่าคำบรรยาย AI รู้สึกว่ามันมีประโยชน์มากๆทำหน้าที่เหมือน Live Caption นะคะในการฟังเสียงที่เราดูอยู่นะคะแล้วมันแปลเป็นตัวหนังสือให้เราคือแบบว่าง่ายๆมันคือการแบบทำ transcript อะบางทีอะเราดูคลิปภาษาอังกฤษแล้วเราอาจจะฟังไม่หมดหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการถอดออกมาเพื่อไปทำอย่างอื่นต่อใช่ไหมคะสมมติแจนเปิดคลิปอะสมมติแจนดูข่าวสมมติอันนี้นะดูข่าว พอคลิปวิดีโอเนี้ยพูดว่าอะไรบ้างข้างบนตรงนี้ค่ะมันก็จะถอดออกมาให้เราเป็นคำต่อคำเลยที่เขาพูดแล้วที่สำคัญแปลให้หมดเลยแปลเป็นภาษาไทยหมดเลยดังนั้นนะถ้าใครมีปัญหาเรื่องของภาษาคือแบบฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ไม่รู้เก็บรายละเอียดได้ครบหรือเปล่าคุณก็สามารถเปิดตัวนี้นะคะให้ฟังให้แล้วคุณก็อ่านแคปชั่นภาษาไทยในการแปลได้เลยค่ะก็เรียกว่าค่อนข้างดีอยู่นะในการเอามาช่วยทำงานนะคะถามว่าทำได้หลายภาษาหรือเปล่านี่คุณก็สามารถกดตรงนี้นะคะในการเลือกได้เลยว่าภาษาต้นฉบับเนี่ยคือภาษาอะไรภาษาปลายทางที่ต้องการให้แปลเนี่ยเป็นภาษาอะไรอาจจะยังไม่เยอะมากขนาดนั้นนะคะแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยมีมาให้ครบขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะส่วนถามว่าแปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอื่นได้หรือเปล่าฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมเดี๋ยวแจนจะให้ดูปึ๊บแจนเลือกต้นทางก่อน ต้นทางของแจนเป็นภาษาไทย ปลายทางของแจนนะคะก็จะเป็นภาษาอังกฤษนี่ปึ๊บอ่ะเรามาดูกันอันนี้คือโรงงานนะคะที่แจนไปเยี่ยมชมมาของ Xiaomi นะคะ
เห็นกับตา Dark Light Factory โรงงานมืดของ Xiaomi ที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า
นี่มันก็จะแปลออกมาเลยเห็นปะ
แห่งแรกของเขาเลยล่ะค่ะ
เท่าที่เห็นตอนนี้นะคะ คือถ้าสมมติว่าเป็นภาษาไทยเนี่ย ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดมากขนาดนั้น หรือไม่ได้ถูกต้อง 100%แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะในระดับเริ่มต้นที่เขาให้มาค่ะ มาดูนี่กันค่ะ ในแท็บเล็ตนะ มีแอปที่น่าสนใจตัวหนึ่งชื่อว่า Mi Canvas ค่ะ พอกดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแอปจดโน้ตอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย คือว่าง่ายๆ เขามีเครื่องมือนะคะ ที่เหมาะกับสายจดงานมากๆ ใครที่ชอบจดบันทึกด้วยการแบบใช้เขียนเอาอะตัวนี้สามารถทำได้ดีเลยนะคะ หรือใครที่แบบเวลาเรียนเนี่ยชอบจดตัวนี้ก็ทำได้เลย แอปเนี้ยนักศึกษาต้องได้ใช้ประโยชน์กันเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะนะคะถ้าเราใช้คู่กับปากกาตัวนี้นะคะ Focus Pen นะคะของทาง Xiaomi เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้ไหลลื่นเลยล่ะค่ะ ฟีเจอร์ AI อีกอันหนึงนะคะที่จันชอบมากๆสำหรับการทำงานมันปังมากทุกคนก็คือการ generate รูปภาพได้จากลายมือของเราเลยค่ะ ก็แค่เขียนไปเลยค่ะว่า a girl with rainbow t-shirt ทีเนี้ยแล้วก็กดปากกาอันนี้นะคะ แล้วก็วงกลมฟึบหลังจากนั้นค่ะ มันก็จะ turn ออกมาเป็นรูปภาพให้เราทันทีเลย ซึ่งเราสามารถเลือกสไตล์ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำการ์ตูนสามมิติอนิเมะหรือว่าจะเป็นภาพวาดนะคะ เลือกได้หมดเลย เขามีให้เลือกเนี่ยมากกว่า 7 สไตล์เลยค่ะ ก็สามารถ gen รูปภาพได้ ดังนั้นน่ะถ้าใครใช้เรียนหนังสือต้องการรูปภาพประกอบทำได้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ แต่การจะใช้ AI ทั้งหมดนะคะได้นะ คุณต้องล็อกอิน Mi Account ก่อนด้วยนะ มาในเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่านะคะ Xiaomi Pad 7 นะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 7 Plus Gen 3 ว่าง่ายๆก็คือมันเป็นชิปนะที่แรงกว่า Snapdragon 7 Gen 3 ขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นเองค่ะ เขาให้ความจุ RAM นะคะมาที่8 กิกนะคะ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูลเนี่ยอยู่ที่ 128 กิกแล้วก็ 256 กิกค่ะ ในขณะที่รุ่น Pro ตัวนี้นะคะ ให้ชิปที่สูงกว่าเป็น Snapdragon 8s Gen 3 นะคะ โดยรุ่น Pro นะคะจะมีความจุนะคะก็คือ RAM 8 กิกจะมาพร้อมกับความจุ 256 กิกค่ะ แล้วก็ RAM 12 กิกมาพร้อมกับความจุ 512 กิกค่ะ ทั้ง 2 รุ่นนะคะ เรียกได้ว่าเลือกชิปที่ใส่กับเครื่องมาได้ดีมากๆเลยนะคะ คือมันเป็นชิปที่อยู่tier บนๆนะของแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนใน rate ราคานั้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ เรื่องการทำงานเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ไหนๆแล้วชิปแรงมาแล้วใช่ไหมเราขอเอามาลองเล่นเกมสักนิดนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ เกมที่กำลังฮิตกันนะคะที่ทีมงานชอบเล่นมากๆก็คือ Genshin Impact นั่นเองนะคะ เกมยอดฮิตที่ชื่อว่ากินสเปคสุดๆ สามารถเล่นได้ดีทั้งคู่เลยค่ะ ปรับการตั้งค่านะคะ เอาไว้แบบสุดๆ แล้ว ถ้าเป็นใน Xiaomi Pad 7 Pro นะ สามารถเล่นได้ไหลลื่นอยู่ทีเดียวเลยล่ะค่ะ แต่อาจจะยังมีหลุดๆบ้างเวลาเจอเอฟเฟกต์ของฉากที่มันเยอะๆ นั่นเองนะ หรือโหลดฉากอยู่บ้าง ส่วนตัว Xiaomi Pad 7 รุ่นธรรมดาตัวเนี้ยก็ได้ผลค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะ แต่อาจจะเจอแบบ lag บ้างอ่ะ บางทีแบบมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็ฉับพลันเล็กน้อยก็ lag บ้างนะคะ ค้างบ้างนิดนึง แต่ที่สังเกตคือเล่นไปนานๆเนี่ยตัวเครื่องนะคะเกิดความร้อนอยู่บ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ Xiaomi Pad 7 แล้วก็ Xiaomi Pad 7 Pro นะคะ ให้แบตเตอรี่มาที่ 8,850 มิลลิแอมจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้มันใหญ่กว่านี้เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบมันจะได้จุมากขึ้นทำงานได้นานขึ้นนะคะ ก็จะดีมากเลย โดยจากที่เราลองใช้งานนะ ด้วยความหนักมากที่สุดนะคะ ก็คือการเล่นเกม แล้วก็ทำงานทั้งหมดเลยเนี่ยนะ เป็นเวลา 20 นาที พบว่า Xiaomi Pad 7 นะคะ แบตเตอรี่ลดลงไป 7%ส่วนตัว Pro นะคะ แบตเตอรี่เนี่ยลดลงไป 8%ค่ะ ส่วนเรื่องของการชาร์จค่ะ รุ่น Pro นะให้ความเร็วการชาร์จมาอยู่ที่ 67 วัตต์ ในขณะที่รุ่นน้องตัวนี้นะคะ ให้ความเร็วในการชาร์จอยู่แค่ 45 วัตต์เท่านั้นค่ะ ปิดท้ายนะคะด้วยเรื่องกล้องอีกเล็กน้อยนะ คือจันก็เข้าใจแหละว่าใครที่ซื้อแท็บเล็ตเนี่ยก็คงไม่ได้เน้นเรื่องกล้องมากขนาดนั้น เพราะว่าเราอาจจะใช้ถ่ายแบบถ่ายสไลด์เวลาเราไปประชุมนะคะ หรือว่าเวลาเราทำภาพใน PowerPoint ต่างๆนะคะแล้วก็จะใช้ตัวนี้หรือไม่ก็วิดีโอคอลหรือว่ากล้องถ่ายรูปเนี่ยที่เราสามารถแบบคุยกับเพื่อนได้นะคะ ก็เรียกว่าตัว Xiaomi Pad 7 นะคะให้กล้องถ่ายภาพเนี่ยตัวหลักนะมาที่ 13 ล้านพิกเซล คู่กับกล้องหน้า 8 ล้านค่ะ ในขณะที่ตัว Pro นะคะให้กล้องหลักมาถึง 50 ล้านพิกเซลเลยนะ คู่กับกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลค่ะ ถามว่าคุณภาพของกล้องเนี่ยถ่ายภาพออกมาทำได้ดีไหม ส่วนตัวแอบรู้สึกว่ามันทำได้ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าเราจะใช้แค่แบบทำงานประกอบสไลด์ ไม่ได้ถึงขั้นแบบเอาภาพถ่ายแบบเลิศเลอมากๆ เหมือนตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อปๆของเขาหรือ flagship ของเขาเนี่ย ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีแล้วนะคะ กล้องหน้าถึงแม้ความละเอียดจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าสมมติใช้แค่เพื่อแบบวิดีโอคอลประชุมต่างๆ ชิลค่ะ สบายตอบโจทย์เลยค่ะ ดูรีวิวนะคะ 2 รุ่นมาถึงตรงนี้แล้วจริงๆ 2 รุ่นนี้นะ ส่วนตัวต้องบอกว่ามันทำออกมาได้ดีทั้งคู่นะคะ ดูพรีเมียมมากๆ แถมยังมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบตเตอรี่ หรือการออกแบบในภาพรวม แต่จันว่านะทั้ง 2 รุ่นมีจุดที่น่าสนใจแตกต่างกันอยู่ อย่างใครเนี่ยที่อยากได้แท็บเล็ตในราคาดีใช้ทำงานได้ ใช้เสพคอนเทนต์ตัวเล็กเนี่ยตอบโจทย์แล้วค่ะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ตัวนี้ทำงานได้ดีแล้วในระดับที่แบบโอเค แต่ถ้าใครต้องการขยับการทำงานนะมาเป็นแบบทำงานสูงๆหน่อย ตัดต่อวิดีโอในแท็บเล็ตหรือว่าทำงานระดับ professional มากขึ้นนะคะ ตัวนี้ตัว Pro นะก็จะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ ยิ่งถ้าใครนะคะที่ใช้สมาร์ทโฟนของ Xiaomi อยู่แล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคู่หูกับสมาร์ทโฟนเนี่ยอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายกันด้วยราคาสักนิดนึงนะคะ
สำหรับราคา Xiaomi Pad 7 นะคะ ใช้ RAM 8 กิกทั้ง 2 ความจุแบ่งเป็น 128 กิกราคา 19,990 บาท และรุ่นความจุ 256 กิกราคา 12,990 บาท มารุ่น Pro กันบ้างค่ะ Xiaomi Pad 7 Pro แบ่งเป็นรุ่น RAM 8 กิกความจุ 256 กิกค่ะ ราคาอยู่ที่ 15,990 บาท และรุ่น RAM 12 กิกความจุ 512 กิกราคาอยู่ที่ 18,990 บาท
ถ้าใครกำลังมองหาแท็บเล็ตอยากจะใช้ทำงานตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ ใครชอบรุ่นไหนมากกว่ากันลองคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ หรือถ้าใครอยากให้แจนทดสอบฟีเจอร์ไหนพิมพ์มาคุยกันได้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจนแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ